วันนี้ มีงานพิเศษนะครับ ที่จะได้เก็บ ขยะในบ้าน ที่กองอยู่นี้นะครับ นะที่กองอยู่นี้ นะเป็นประเภทขยะที่ขายได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าเหล็กสังกะสี กล่องกระดาษลังไข่ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ รู้สึกเต็มบ้านไปหมด นะครับ อันนี้ก็เกิดจากการที่เรา ได้ทำอะไร นะครับเช่นหอพักอะไรต่างๆจึงทำให้มี เศษ เช่นสังกะสี อะไรเยอะแยะนะครับ แล้วอีกอย่างในอดีตผมก็เคยเป็นคนรับ ซื้อขยะ ของเก่า โดยตั้ง ที่ร้านรับซื้อสามร้านนะครับ ก็รู้ว่าของพวกนี้มีคุณค่า เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะครับอย่างเหล็กตอนนี้ก็กิโลสิบ สิบสองบาทแล้ว นะครับ นะอลูมิเนียมก็ห้าสิบห้าบาท นะครับ ส่วนลังไข่นี้ก็ประมาณ ถ้าเราไปขายร้านใหญ่จริงๆก็ห้าบาทนะฮะถ้าขายร้านย่อยก็สามบาท ก็รู้สึกว่าคงได้หลายตังค์นะครับ อันนี้เป็นขยะประเภทคานรถ คือ บรรทุกมากแต่น้ำหนักน้อยไม่คุ้มนะฮะ แต่ถ้าเป็นรอบสองนี้จะเป็นขยะที่มีค่าเช่นเหล็กต่างๆซึ่งเป็นของที่หนัก นะครับ อันนี้ก็ทำทุกอย่างนะครับนะฮะ เท่าที่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทอง นะ ก็ ไม่ใช่ ความยากจนนะครับหรือว่า อาจจะคิดว่าเป็นคนความยากจนก็ได้นะครับ ส่วน ขยะ ที่เป็น ใบไม้พวกนี้นะครับ ก็ เก็บเอามา ทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย นะพอมันสลายก็เอาไปใส่ ให้ต้นไม้ นะครับ ก็มีประโยชน์ต่อต้นไม้ เพราะฉะนั้นของที่ในบ้านนี้ ส่วนมากแล้ว แทบจะไม่มีอะไรเก็บไปทิ้ง นะครับจะทำให้เกิดประโยชน์ทั้งหมด นะครับอันนี้ก็ พยายามสร้างโลกนี้นะครับ ให้สะอาด แล้วก็ทำขยะ ให้เป็นประโยชน์ นะครับต่อไป นะครับ อันนี้คือ แนวคิดของบ้านศิลปพลชัยนะครับ ก็ทำไปอย่างนี้ครับนะ